3 มีนาคม 2564 ครับขณะนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ อยู่อำเภอ
ปากพยูน
ปากพยุงนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอสุดท้ายของพัทลุง
ครับ
ต่อจากอำเภอนี้คือจังหวัด
สงขลาครับ
สงขลา
สงขลานะครับ วันนี้เรา มาอยู่กับพ่อผู้ใหญ่ชื่อรายงานตัวครับ
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่ที่7
หมู่ที่ 7 ตำบล
นะครับตำบลหานเทาครับ
หานเทาชื่อ
คือ นายเจริญแก้วมณีครับ
นายเจริญแก้วมณีท่านเป็น
ครับผม
เป็นลูกบ้านครับ
ลูกบ้านนี่ก็เป็นลูกบ้าน
ลูกบ้าน
พบว่าปัญหาคลองสายเนี้ยก็คือตอนเนี้ย มีประวัติมันก็คือมีดินทราย
ครับใช่ใช่
นะครับ มาปิดแล้วก็ทำให้เปลี่ยนร่องน้ำหน้าน้ำฝนหน้าที่ฝนมาตรงนี้น้ำจะท่วมน้ำเยอะ
ครับเปลี่ยน น้ำเยอะครับ
แต่หน้าแล้งน้ำจะหมด
จะหมดใช่ครับ
เพราะว่าแล้ว น้ำตรงนี้น้ำบ่อนี้ต้นกำเนิดอยู่ที่ภูเขา
บรรทัดครับ
บรรทัด นะครับ แล้วก็น้ำไหลจากภูเขาบรรทัดภูเขาบรรทัดอยู่ทางทิศตะวันตก แล้วก็ไหลลาดลงมานะครับ ทางทิศตะวันออก หลังจากนั้นก็จะมาเชื่อมกับลำห้วยน้ำขาว
ครับคือสายนี้
ตรงนี้ ครับน้ำขาวสายนี้นะครับ
ครับ
ไหลจากทิศใต้ ไปทิศเหนือ ไปลงปาก
แม่น้ำปากพยูน
แม่น้ำปากพยูงดังนั้นนะครับ หลักของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ น้ำใต้ดินเนี่ยจะไหลจากทิศเหนือมาทิศใต้ ดังนั้นลำห้วยสายนี้นะครับ เมื่อกี้คุยกับพ่อผู้ใหญ่แล้วว่า ให้ไปดูจุดที่มันเป็นวัง ทั้งหมด ไม่ขุดหน้าไม่ขุดด้านหน้าฝาย เพราะหน้าฝายเอาไว้เก็บทราย หลังฝายเอาไว้เก็บน้ำดังนั้นส่วนที่มันเป็นวังทั้งหมดตลอดสายของลำห้วยสายนี้นะครับ ท่านก็ขุดทั้งหมดนะครับ
ครับครับ
พอขุดทั้งหมดเสร็จปุ๊บน้ำสายนี้ จะเป็นสีเขียวมรกตทั้งสาย นะครับ แล้วน้ำจะอุดมสมบูรณ์มากน้ำที่ท่วมทั้งหมดก็จะลงสู่ใต้ดินทั้งหมด แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ตำบล
หานเทา
อะไรนะ
หานเทา
ตำบลหานเทา
ตำบลหานเทา
ตำบลครับ แล้วคอยนะครับว่าคอยดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้นะครับ จะเป็นจริงนะครับ
น้ำจะไม่ท่วมอีกต่อไปเหรอ
น้ำก็จะไม่ท่วม เพราะน้ำมันจะลงใต้ดินทั้งหมดเลย
ลงใต้ดิน
นะครับ
ปกติ ท่วม
เป็นปกติอาจารย์มีอะไรจะเสริม
มีจะเสริมก็คือ น้ำขึ้นเหนือทุกสายทรายจะเยอะ เพราะว่ามันทวนคลื่นสนามแม่เหล็กโลก
ครับ ใช่ครับ
ทรายจะพยุงมาจากเชิงเขา
ครับ
ครับ
ก็เป็นความโชคดี เขาทำฝายเอาไว้เราก็ใช้ประโยชน์ฝายเอาด้านบนเอากับเอาเก็บทรายด้านน้ำชาร์จน้ำ เพราะฉะนั้นยังไม่พอ ให้พ่อผู้ใหญ่ไปสำรวจทุก1 กิโล1 กิโล1 กิโลสร้างวังสร้างวังเอาอะไรสร้างเอารถแมคโครสร้าง
ใช่
เวลาสร้างให้เหวี่ยงออกเป็นกระเพาะหมู ให้เกิดวังน้ำวนให้เหวี่ยงทรายออกไปอีกจุดหนึ่ง
ลักษณะ คือเกิดน้ำวน
ให้เกิดน้ำวน
น้ำมันจะดูดลงใต้ดินทั้งหมดเลย
ครับครับ
ครับ
อ๋อ
คอยติดตามนะครับที่ตำบล
ครับครับครับ ตำบลหานเทาครับผม
หานเทาอำเภอ
อำเภอ
ปากพยูน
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 จังหวัดพัทลุงครับผม
พัทลุงครับสวัสดีครับ